สนามใหม่ของเรานะ นี่บันไดงูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เกมบันไดงูที่โรงเรียนที่คุณครูร่วมด้วยช่วยกันทาสีพร้อมอะไรคะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองมา
ห้า
ห้า มา หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า เท่าไหร่คะหนึ่งอ่าไปที่สาม <laughs> พร้อมนะ ตึง ห้าอีกแล้ว
แม่ไม่ได้สอน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเคใครจะถึงจุดหมายก่อนกัน
ห้าหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยอยากได้เลขสี่อ่ะ
ยัง ยัง ห้าไปเลยค่ะ ตกลงไป <laughs> มา อึ๊บโอ้ยเดี๋ยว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  หมายเลข อ่าได้สองนะสองไปหนึ่ง สอง มา โอ้ย เอากลับไปที่เลขสี่เหมือนเดิมโอเคตอนนี้ปึ้งสองอ่ะตาถูกใจ หมายเลขสี่
หนึ่งสองสาม
อ่าได้สี่ <laughs> วนอยู่แค่นั้นแหละ <laughs> วนอยู่แค่นั้นแหละอ่า อ่าได้สามแต้มหนึ่งสองสามอ๋อมาอยู่ที่หมายเลขสิบแปดมีบันได อืม ขึ้นมาที่หมายเลขยี่สิบสี่เลยค่ะ เท่าไหร่คะ สามหนึ่งสอง สามเอ้ยได้ขึ้นมาสิบสี่แล้ว เท่าไหร่เอ่ยหก
คุณเอาไว้ชนะเราแล้ว
อ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเย้ The winner <laughs> นะเราจะมาเล่นอีกแบบหนึ่งนะหัวท้ายเป่ายิงฉุบนะคะยางยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ โอเค ยางยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ อ่ะคุณนกเล็กชนะ ยิงฉุบ อ่ะถูกใจชนะค่ะ อ่ะ นี่ นี่ <laughs> ชนะอย่างต่อเนื่องยางยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะถูกใจ โอเคค่ะ
โอ้ยยิงฉุบ
โอเค นี่ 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 ชนะอย่างต่อเนื่อง นี่
ยิงฉุบ
มา ยังยังปรากฏยิงฉุบ
ยิงฉุบ
ยาว
ยิงฉุบ
มา
ยิงฉุบยิงฉุ
<laughs>
ยิงฉุบ
อะไรอะไรจะออกอะไรจะออกอะไรแน่เอามานะคะ มา
ยิงฉุบ
นี่ เอามา มาเลยนี่ นี่เอาปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ ยิงฉุบ
นี่
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
อะไรอะไรสามสามนิ้วคืออะไรสวัสดีครับ มาค่ะ
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
ถูกใจชนะอย่างต่อเนื่อง นี่
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
โอ้โห
ยิงฉุบ
หัวเราะทีหลังดังกว่าแน่ๆเลย นั่นไง นั่นไง นี่ มาค่ะ นี่ ยาฮู ชนะแล้ว อ่ะโอเค ไปนี่เอาไว้ให้เด็กๆเล่นตอนเปิดเรียนนะคะ ไป ไปกลับบ้านไปเตรียมตัวเรียนออนไลน์ลูกเต๋าเอาเก็บไปด้วยค่ะลูก